อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เลิฟ2020 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้ก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์ขุนอัดนะครับ เนตรคีและผมเก่งคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ
ดูดวงกับคุณอัดครับ
ยังอยู่กันในรายการดูดวงกับขุนอัดวันนี้นะครับ เป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาดูดวงสำหรับชาวราศี
ธนูนะครับ
ธนูสำหรับปี 2564 นั่นเองนะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ที่อาจารย์เกริ่นไปสั้นๆนะครับชาวราศีธนูคือ
ครับ ปีแห่งการท่องเที่ยว
ปีแห่งการท่องเที่ยวนั่นเอง
ครับผม
เป็นยังไงครับอาจารย์ปีแห่งการท่องเที่ยว
อ๋อสงสัยว่าคงจะเที่ยวเก่งนะครับ
คงจะเที่ยวเก่งแต่จะเที่ยวอย่างไรนั้น
ครับผม ก็เปิดเลยครับ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวราศีธนูนะครับ เปิดไพ่ออกมาแล้วนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ปีแห่งการท่องเที่ยวสำหรับชาวราศีธนู
โอ้เห็นก็รู้แล้วครับ เที่ยวเยอะจริงๆนะครับเที่ยวเก่ง
เที่ยวเก่งเขาเรียกว่าเป็นวันสมัครเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเรียกว่าเที่ยวเก่ง
ครับ เที่ยวเก่งครับผม
ปีหน้านะครับ ยังไงครับเที่ยวเก่งไงบ้างครับอาจารย์ไหนอธิบายให้พวกเราเข้าใจสักนิดนึง
คือ ง่ายๆเลยนะฮะ คนที่จะเที่ยวได้มันก็ต้องมีตังค์นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันถึงจะเที่ยวได้นะครับ
โอ้เรียกว่า ต้องมีตังค์แล้วก็เที่ยว
ครับ
งั้นผมสอบถามอาจารย์ทีละเรื่องแล้วกันครับเข้าไปเนื้อหาของเราเลย
ครับผม อ่าฮะ
เอาเรื่องงานก่อนแล้วกันครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับคำว่ามีตังค์งานก็ต้องดี
ครับ งานดีเงินดีนะครับ
โอ้โห
มันดีไปหมดไม่รู้จะยังไงดีนะครับ เรียกว่าตำแหน่งก็ได้นะครับ
โอ้
เงินก็ได้นะครับโอ้มันดีไปหมดนะครับ
ครับ ปีทอง
โอ้ปีทองของชาวราศี มังธนูมากเลยนะครับ
เรียกว่าดีหมดทุกอย่างเลย
ครับผม
เรื่องงานนี่ไม่กังวลแล้ว
ไม่ต้องกังวลเลยครับ เรื่องเงินยิ่งไม่ต้องกังวลใหญ่เลยฮะ
<laughs> ดีมากเลยครับอาจารย์
โอ้น่ะ ดีมากเลยครับอืม
ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร ทุกอย่างมัน
ก็
perfect อยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่า มีเรื่องหนึ่งที่จะเตือนนะครับ
ครับ
บางทีเงินดีงานดีอ่ะบางทีมันก็มีบางคนหลงระเริงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดอ่อนให้พวกมิจฉาชีพเข้ามาได้นะครับ ให้ระวังนิดนึงนะครับ อาจจะถูกหลอกได้นะครับ ถูกหลอกให้เสียทรัพย์ เพราะว่าบางที เอ้ยมิจฉาชีพเห็นว่าไอ้คนนี้มันมีตังค์ชวนไปลงทุนนั่นลงทุนนี่สุดท้ายก็คือถูกหลอก
แค่ต้องระมัดระวังเรื่องของพวกนี้เท่านั้นเอง
ครับผม ครับ
งานดีเงินดีไปแล้วครับอาจารย์เรื่องต่อมาความรักเป็นไงบ้างปีหน้า
ก็ ผมว่าความรัก มันยังไม่นะ
ยังไม่มา
อือฮึ
ทำไมครับอาจารย์มีเงินมีงานที่ดีแล้วความรักยังไม่มาครับ
ก็บางทีเที่ยวจนเพลิน
เที่ยวจนเพลิน
นะครับ คือคนน่ะเที่ยวเนี่ยบางทีไม่ใช่เที่ยวกับแฟนเที่ยวกับเพื่อน
ครับ ครับ
สนเสเฮฮา
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ยังไม่มีเวลา
อ๋อ
ก็
ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้
ยัง ครับผม
อาจารย์ครับแล้วพูดไปแล้ว คือเที่ยวจนลืมมีแฟนไป
ครับ
แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าผมถาม คนโสดนะครับอาจารย์ปีหน้ามีแนวโน้มที่จะ มีกุ๊กมีกิ๊กมีแฟนบ้างไหม
มีแค่มอง
<laughs> มีแค่พอครับอาจารย์โอ้คนโสดนี่ได้แค่นั้นเลย
ครับ ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องมีแฟนเลย ไม่มีเวลาให้ใช่ไหมครับ
ก็บางทีคือคนน่ะที่อย่างที่บอกอ่ะเที่ยวกับเพื่อน
ครับ
เพราะว่าบางอย่างอ่ะมันใช้เวลากับเพื่อนเยอะ
อืม
มันก็เลยยัง
ครับ
มันก็เฮ้ยคนนั้นดิคนนี้ดิ
อ๋อเขายังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
อืมเอาสำหรับคนที่เป็นแฟนกันแล้วนี่จะมีปัญหากันครับอาจารย์
ก็อันตรายนะครับเนี่ยไอ้คนที่มีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยอันตรายนะครับ
เอ้าทำไมอะครับเป็นเรื่องดีนะครับมีงานมีเงินได้ไปเที่ยวด้วย
ก็ มัน กลัว
เขาไม่ไปกับครอบครัวเหรอครับ
ก็กลัวว่าไอ้พ่อมีเงินดีไง
อืม
อย่างที่บอกอ่ะคือให้ระวังเรื่องอาจจะถูกหลอกก็เป็นไปได้ว่าจะมีผู้หญิงเข้ามาหรือมีผู้ชายเข้ามาหลอกลวงเอาเงินที่เรา
ครับ
หามาได้
อ๋อ
ก็จะทำให้ครอบครัวแตกแยกได้อะไรอย่างนี้นะครับ
เรียก โห ระมัดระวังเรียกว่าปีหน้ายังไม่ใช่ปีเรื่องของความรักของชาวราศีธนูนั่นเอง
ครับผม
ก็ต้องรออีกนิดนึง
อ่าฮะ
มาแน่นอน
ครับ
สุดท้ายแล้วครับอาจารย์งานดีเงินดีเที่ยวเก่ง
ครับ
เรื่องความรักก็ยังไม่มา
ครับ
แล้วเรื่องสุขภาพเขาเป็นครับเป็นไง
สุขภาพนะฮะ
ครับ
ดูแล้วก็ไม่น่าห่วงนะฮะ
ไม่น่าห่วง
ครับก็ ควรหมั่นนะครับเข้าวัดทำบุญเยอะๆนะครับแค่นั้นแหละ
<laughs> เขาไปเที่ยวครับอาจารย์เขาไปเที่ยววัดซะ
ก็ไปเที่ยววัดด้วยนะครับ
<laughs> ก็เปลี่ยนซะ
ก็อย่าง อะไรไปเพชรบูรณ์เงี้ย
ครับ
นะครับน้ำหนาวหรือเขาค้ออะไรที่
ครับ
มีวัดอะไรนั่นน่ะ
อ๋อก็ไปทำบุญซะ
ไปทำบุญด้วยนะครับเวลาไปเที่ยวนะครับ
แล้ว ซะอย่างเดียว
เพราะว่าเนี่ยปีใหม่เนี่ยก็คือช่วงอากาศเย็น
ครับ
ขึ้น เพชรบูรณ์ไปทำบุญได้หลายที่นะครับ
จริงๆไม่จริงๆแล้วนะครับอาจารย์
ครับ
มีงานมีเงินจริงเรื่องของความรักมันต้องมานะครับอาจารย์ปกติแล้วทำไมราศีนี้ไม่มาผมก็สงสัย
ก็ บอกแล้วปีแห่งการท่องเที่ยวของเขา
<laughs> เอาครับ
เอ
<laughs> ก็คือเน้นเรื่องเที่ยวซะส่วนใหญ่
อ เน้นเรื่องเที่ยวซะส่วนใหญ่
ครับผมโอเคครับอาจารย์
ครับ
ทั้งนี้หนึ่ง ภาพรวมก็คือ ดีหมดเลยสำหรับชาวราศีธนูแค่ต้องระมัดระวังเรื่องของมิจฉาชีพ
ครับ อือฮึ
เรื่องของคนที่จะมาหลอกเรา
ครับ
เท่านั้นเอง
ครับ
เรื่องสุขภาพก็ถือว่า ดีนะอาจารย์ภาพรวมก็ดีแค่จะให้เน้นเรื่องของการทำบุญ
ก็ดี ฮะ ครับผม
สุดท้ายแล้วครับอาจารย์ปีหน้าให้อาจารย์อวยพร ชาวราศีธนูสักนิดหนึ่งครับ
ก็ในปี64นี้นะครับ
ครับผม
ขอให้คุณมีความสุขความเจริญนะครับมีความรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงานนะฮะ จบแล้วครับ
จบแล้วโอ้โหผมยกมือแล้วนี่ครับอาจารย์สวดสัก3
ครับ
นาทียังไม่ถึงนะครับ
ก็พอแล้วฮะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวคือปกติผมนะไม่กล้าทักใครนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เวลาคนมาดูดวงกับผมเนี่ย
ครับ
อาจารย์ทักมาเลยบอกว่าไอ้สิ่งที่ผมทักเนี่ยส่วนใหญ่จะเรื่องไม่ดีนะครับ แต่ผมจะพูดในเรื่องดีๆเพราะฉะนั้นคุณอยากรู้อะไรคุณถาม
<laughs> ครับ ก็ครบถ้วนกระบวนความ
ครับผม
สำหรับชาวราศีของเราในปีหน้านี้
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับท่านอาจารย์ขุนอัดนะครับเนตรคีและผมเก่งคนดีคนเดิมนะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe
กดแชร์ด้วยนะครับ
กดแชร์นะครับอีกสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเราทุกคลิปเลยนะครับอาจารย์
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อไปอยากให้อาจารย์แนะนำในการทำบุญเสริมโชคประจำปี 2564 แบบปังๆกันเลยครับอาจารย์
เคยได้ยินธัมมจักกัปปวัตตนสูตรไหมครับ
เคยได้ยินว่าเป็น ปฐมเทศนาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เด็ดยังไงฮะอาจารย์
คือคำว่าปฐมเทศนาเนี่ย มันก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าครั้งแรกที่แสดงกับปัญจวัคคีย์นะครับ
ครับผม
คือพอเทศนานี้จบนะครับศาสนาพุทธเรามีครบทั้ง3องค์
ครับ พระรัตนตรัยครบองค์สาม
ครับผม
ครับผม
ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ๋อ
นะฮะ นี่คืออานิสงส์ของการสวดธรรมจักรคือมันจะมาครบมาแบบสมบูรณ์มันก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าเราสวดนะครับ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในปี ใหม่ที่จะถึงเนี่ยอย่างดีมากนะครับหนุนดวงนะครับอะไรที่มันไม่ดีอยู่ในปีนี้ นะครับเดี๋ยวพอปีหน้าเราสวดบทเนี้ยเริ่มต้นปีเหมือนมันเคยสวดไหมฮะปีใหม่
เคยครับเคย
สวดมนต์ข้ามปี
ไปสวดมนต์ข้ามปีเขาจะมีบทสวดธรรมจักรเขาผมเคยได้ยินว่าเป็นการหมุนวงล้อแห่งธรรม
จริงๆบางอย่างอ่ะมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ
ครับ
ซ่อนแล้วมีเสริมดวงนะครับหนุนดวง
ครับผมครับผม
แล้วก็ คำว่ากงล้อแห่งธรรมเนี่ยนะครับมันก็คือการเคลื่อนที่
ครับ
เราเคลื่อนที่ไปทางไหนล่ะธรรมะมันก็เคลื่อนที่ไปในทางที่ดีนะครับเพราะมันไม่พาเคลื่อนที่ไปตกนรกแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสวดธรรมจักรเนี่ยอะไรที่ ปีใหม่ควรที่จะต้องสวด
ก็คือเสริมสร้างบุญกุศลในทางที่ดีแล้วก็พูดง่ายคือเป็นการ
ครับผม
หนีจากอบายภูมิ
ใช่
เป็นการหมุน
ก้าวไปข้างหน้า
ก้าวไปข้างหน้าจะได้หมุนไปข้างหน้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่าง
ครับผม ใช่
ด้วยบุญกุศล
ครับผม
ก็ เป็นสิ่งที่ ต้องทำนะครับต้องทำในอาจารย์เล็กคอมเมนต์เลยเนี่ยฮะ
อือฮึ ก็
แนะนำให้ทำ
ให้นำไม่ทำนะครับแต่จะให้ดีที่สุดเลยนะ
ครับ
สวดมนต์แล้วก็ต้องสวดคำแปลด้วย
ครับผม
เพราะว่า ผมถามหน่อย คุณสวดมนต์เนี่ยก็คือนะโมตัสสะอรหังสัมมาอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ได้แปล
ครับ ใช่ครับ
แล้วเราเข้าใจความหมายไหม
ไม่เข้าใจฮะ
เพราะฉะนั้นต้องแปลนะครับ
จะได้ซาบซึ้ง
แล้วก็จะเข้าใจว่าสวดมนต์พวกนี้แล้วได้อะไรเพราะว่าในบทสวดมนต์ธรรมจักรเนี่ยมีการบอกหมดนะครับว่าอะไรอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรที่มันดีทำแล้วจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไง ในบทสวดมนต์เนี่ยที่คำแปลมันจะบอกหมดเลย
ก็คือพูดง่ายคือเป็นบทสวดมนต์ที่
นะครับ
ครบเครื่อง
ครับผม
ที่สุดเลย
เอาง่ายๆเลยฮะ
เป็นบทเริ่มต้นสิ่งที่ดี
ปัญจวัคคีย์อ่ะแค่ฟังแค่บทเนี้ยก็สำเร็จอรหันต์ทุกคน แต่จะช้าจะเร็วก็คือแล้วแต่ปัญญาของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นสวดมนต์เนี่ย คุณแปลด้วยแล้วคุณจะเข้าใจแล้วคุณก็จะลึกซึ้ง
ก็เท่ากับว่าบทนี้ครับสวดมนต์แล้วได้บุญกุศลแล้วเรายังได้ศึกษาธรรมะ
ครับ ครับ ครับ
ชั้นสูงไปขั้นสูงไปในตัวด้วย
คือมันได้ทั้งทางโลกทางธรรม มันเป็นทวีคูณนะฮะ
ไม่สวดไม่ได้แล้วครับถือว่าพลาดมากๆที่จะใครที่ครับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดรู้อย่างนี้อาจารย์แนะนำแล้วนะครับ
ครับผม
ผมว่าถ้าไม่สวดนี่ถือว่าพลาดเลยปีหน้าเนี่ยเริ่มต้นในสิ่งที่ดีกับ
ครับผม
ธรรมะนะครับ